อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กะก็คือนางกิเยาะนามสกุลก็ดีเยาะแล้วก็เป็นประธาน จุดเรียนรู้ของตำบลสะกำ อ่าอยู่ในหมู่สองตำบลสะกำค่ะก็คือ ดิฉันเป็น ประธานที่นี่จุดเรียนรู้ที่นี่เราสบายใจเราเราได้อยู่กับผักสีเขียวมีการเพาะกล้าอ่าแล้วก็กำหมักหมักปุ๋ยแล้วก็ถังเปียกเราจะได้สอนพวกที่ว่านั้นนักเรียนหรือว่า มีกลุ่มของกศน ที่อยู่ที่นี่ก็คือมันจะมี หน่วยงานหลายๆหน่วยงานมาเรียนรู้ที่นี่ แต่กับข้าวเราได้ปลา ที่ว่าโควิดหนักก็ก็ปลูกผักเก้าสิบวันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ่าเราปลูกผักนี่เราได้กินแบ่งปันกับชาวบ้านเรามีตู้ ตู้ปะปันรักเยอะๆเราก็ใส่ในตู้แล้วก็แบ่งปันกับชาวบ้านที่ว่าช่วงโควิดระบาด